ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ โอเค แมวเต้นโวเอเอโอเค นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม super sus นะครับ หลังจากที่คลิปแรกที่ผมอัดไปแล้วผมก็เล่นไม่เป็นเลยนะ ตอนนี้ผมก็เริ่มเล่นเป็นแล้วมั้ง <laughs> เสียงอาจจะก้องนิดนึงนะ เพราะว่าผมอยู่ในห้องโล่งๆ โอเค จะเล่นโหมดอะไรดีอ่ะทุกคน บทผู้เชี่ยวชาญไหม เล่น10 ถึง 15 คน เอานี้แล้วกัน เลือกบทบาทผมเลือกบทบาทเป็น flashbang นะทุกคน ไปกันเลย วู้ฮู้ โอเคตอนนี้เราเข้ามาในห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอเค กดตีไปรัวๆนี่ นี่นี่เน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 ่ นี่เน่นี่เน่นี่เน่อุ้ยมีคนแต่งตัว ดูดิ ดูคนเต้นดิ เต้นด้วย เต้นด้วย นี่มีแต่ท่าเนี้ยเนี่ย ตูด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 ที่สวย แล้วดูชื่อแต่ละคน เนี่ยชื่อออเรนจ์ นี่โอ้โหผู้เล่นดาวเด่นนี่ไงทุกคน เลเวล120โคตรเยอะค่ะ มีประสบการณ์ในการเล่น โอ้มันเป็นสุ่มบทบาทแบบนี้เหรอ เฮ้ยฆาตกรเหรอ เป็นอะไรดีอะ เป็นสไนเปอร์ดีวะ ฟันเสริม เป็นไม่รู้ว่าไม่เอา ผมได้เป็นสไนเปอร์ทุกคน สไนเปอร์เป็นไงวะ สไนเปอร์มุ่งทำลายล็อกเป้าเลยอะไรอ่ะ คือ ยังไงอ่ะ ผมกดข้ามไม่ได้ สุ่มยิงเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว ยิงระยะไกลอย่างนั้นเหรอ ปิดไปก่อน เดี๋ยวลองสุ่มยิงจากระยะไกลลงทุกคน ทำเคสแค่ทำเคสตรงนี้ มีไหมเนี่ย โอ้คนนู้น น้องต้องอยู่ในระยะด้วย เข้าใจแล้วเฮ้ย เราขอทำ quest นี้ก่อนนะเพื่อน เอ้ย เขียวตุย เราอยู่กับสีอะไรนะ ผมลืม เมื่อกี้ผมอยู่กับสีอะไรนะ สีม่วงไหม ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ หนุ่มยอดเยี่ยม เคยโหวตได้แล้ว เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่แบบใกล้หมดเวลาเลยอีก10 วิอะไรประมาณนั้น โอเคทุกคน10 9 8 7 5 4 3 2โอเคอุ้ยสีขาว สีขาวตกเป็นผู้น่าสงสัย แต่สีขาวก็ไม่ใช่ ลูกโหวตมั่วกันหรือไงผมยังไม่มีเบาะแสอะไรผมก็เลยโหวตข้ามนะทุกคน ยังไม่รู้เลยว่ามันอะไรยังไง อย่างแรกก็ ประตูห้องนี้ ประตูห้อง นี่ ดูกล้องดีกว่า ดูกล้อง สีส้ม โอ้โหแล้วกดทำไมแล้วครูดาว โอ้ ครูดาวจะเสร็จอยู่แล้วยังไม่ได้ฆ่าใครเลย น้ำเงินกดปุ่มเมื่อกี้ฉันวิ่งจากคลัง เมื่อกี้ไปชุมทำไม ไปชุมทำไม ข้ามอย่าโหวตมั่ว ฉันอยู่ห้องไฟฟ้านะ ตอนนี้ผมโหวตแล้วผมโหวตข้ามโอเคเมื่อกี้นะทุกคนสีฟ้าอ่อนบอกว่าสีน้ำตาลเป็นคนดีซึ่งสีน้ำตาลเป็นฆาตกรโอเค ข้ามมาเลยเอ้ยไม่ใช่สีชมพูโหวตตัวเองมันเป็นโจ๊กแน่ก่อนโจ๊กเกอร์ อยากให้ตัวเองโหวตออกแน่เลย ผมว่าใช่ ผมว่าใช่อ่ะ ต้องฆ่าสีม่วงก่อนเอ้ยสีชมพู อยากกดปุ่มขอร้อง ปิดไฟแม่งเลย โอเค เดี๋ยวไปแก้ไฟ เอ๊ะมีคนเป็นวิศวะ เดี๋ยวมีคนเป็นวิศวะแน่เลย นี่ไงจริงด้วย มีซามูไรบทบาทปลอม เฮ้ ไม่ทำคุยนี่ ที่สูญหาย ศพที่ไหนเจอศพที่ไหน โหเมื่อกี้ผมใช้ sniper ทุกคน แล้วตอนนั้นโคตรชุลมุนอะตอนนั้นผมปิดไฟอยู่ตอนนี้มีหมอ ไม่บอกว่าเจอศพที่ไหน โอเค ไม่โอ้โหเมื่อกี้แบบ <laughs> กดถูกคนด้วย กูสีม่วงกูฆ่าสีม่วง สีม่วงตุยอ่ะอาฮะ อายายา สีม่วงตุยเรียบร้อย ตอนแรกผมน่าจะฆ่าสีชมพูนะ โถเอ้ย ไม่เกี่ยว skill ดีนะเนี่ย sniper แต่ผมประเด็นคือไอ้นี่ไง อะไรนะประเด็นคือผมนี่ไงเพราะว่า เล่นไม่เป็น นั่นแหละคนอื่นเขาอาจจะเล่นแบบชุบชุบชุบอะไรแบบเนี้ย แล้วผมก็เล่น sniper ไม่ได้เป็นด้วยเพราะว่า ไอ้นี่ผมไม่มี ผมเล่นแต่ไอ้ flashbang spy กิ้งก่าเปลี่ยนสีอะไรเนี่ย ก็จะไม่ค่อยได้หมดนะทุกคนแล้วก็เล่นเป็น นักวางเพลิงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งผมไม่ค่อยได้เป็นไอ้นักวางเพลิงอ่ะ เฮ้ย รีบไปแก้ก่อนรีบไปแก้ puzzle อ้าว สวัสดแก้แล้ว เอาหรอ แก้ว อย่าทำแก้ทำเกมนี้กัน อุ้ย โหวตก่อนโหวตก่อน โอเคผมเจอศพสีขาว ฉันเจอศพ ก็บอกแล้วไง ห้องสีนั่นนะโอ้โห ฉันเจอศพของสีขาว สีน้ำตาล โอเค หวังว่าจะไม่มีใครสงสัยผมนะ แต่ไปตอน10 วิเลยแล้วกันเพราะว่าไม่งั้นคลิปมันจะนานเกินไป Let's go โอเค10 วิแล้ว อุ้ยสีน้ำตาลโดนพูดเอาเลย สีน้ำตาลคือผู้ต้องสงสัย ซึ่งเหลือผมเพราะว่าถ้าสีน้ำตาลโดนโหวตออกก็เหลือผมแล้วผมก็เป็น sniper ด้วย โอเคผมต้องลั่นไก ลั่นไกทุกคน นะครับลั่นไกนะครับตัดไฟ วิศวะโอเค วิศวะจะแก้ไหม วิศวะโอเควิศวะยังไม่แก้นะทุกคน ไอ้จังหวะชุลมุนนี่แหละ ไอ้นี่นะ อุ้ย อวดไหมโอเค โอเค โอเค เราไม่ได้อยู่ห้องไฟด้วย เหมือนกันเลย เจอศพที่ไหน ไม่อยากกดคำว่าเจอศพที่ไหนเลย เพราะว่า นั่นแหละ ไม่ได้ประชุม มันมีคนตาย โอเคสีน้ำตาลจัดไป <laughs> โอดเพื่อนตัวเอง เราต้องตีเนียนเว้ยเพื่อน นายน่าจะเข้าใจนะเพื่อน Goodbye บายบุย เมื่อกี้ใครบอกว่าสีน้ำตาลเป็นนะ เดี๋ยวผมนึกก่อน เดี๋ยวนะ มันมีคนบอกสีเหลืองปะ ทุกคนโหวตสีน้ำตาลได้ ผมก็จะฆ่าคนนั้นแหละ อันนี้แหละ puzzle โคตรยาก เนี่ยรีบไปซ่อมเครื่องเตาปฏิกรณ์อะไรเนี่ย รีบไปเร็วรีบไปเร็ว แก้เร็วรีบแก้เร็วรีบแก้เร็วแก้เร็ว รีบแก้รีบแก้ รีบแก้รีบแก้ รีบแก้โอเคเหลือสี่คน ทุกคนดูสีเหลืองอ้าว ดูสีเหลือง ฉันเจอศพของสีส้ม โอเคทุกคนดูสีเหลืองได้เลยเพื่อน ได้เลยเพื่อนหมดแล้ว โอเค โอเค ถ้าสีฟ้าไม่ใช่ เอ๊ะถ้าโหวตสีชมพู โอ้โห ถ้าโหวตสีชมพูก็ ชิบเป่งแหละเพราะว่าผมต้องตัดไฟว่ะ ตัดไฟตัดไฟ โอเค โอเคต่อ No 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 ไม่ใช่ฉัน ใครดูกล้องวะ ไอ้ ภารกิจความคืบหน้าก็ไอ้เหี้ย โอเค ไปเพื่อน มาเพื่อน เจลีน่า โอเคนี่กัน ปุ่ม ร้อย อ้าว ชนะดิ เย้ วู้ ชนะชนะไหม กดไลค์ให้เพื่อนเลย อู้ S S S โอ้โห ผมเล่นครั้งแรกนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ บ๊ายบาย